ชื่อภมรมาศงามอ่อนชื่อเล่นว่าปุ๊กค่ะ รับราชการเป็นพยาบาล ICU มา7 ปี แล้วก็มาเป็นพยาบาลอาชีวอนามัยอีกประมาณ20 กว่าปีค่ะ อาการสโตรกค่ะที่เลือดออกในสมองก็ อ่อนแรง อ่อนแรงแล้วก็ปวดศีรษะมาก ไปพบแพทย์ ไปหาแพทย์แล้ว แพทย์ก็ดูแลแล้วก็บอกว่าก็ต้องทำกายภาพต่อเราก็เลยหาสถานที่ ก็เคยไปอยู่เนอร์เซอรี่ที่หนึ่งแต่ว่ากายภาพบำบัดเขา ไม่ได้มีให้เราตามที่เราต้องการ ก็มีน้องสะใภ้เขาก็บอกว่าที่ราชบุรีเนี่ยเขามี ที่สำหรับทำกายภาพเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาดูให้แล้วเขาก็มาดูให้แล้วเขาก็แนะนำว่าน่าจะมาที่นี่ก็เลยย้ายจากตรงนู้นมาที่นี่การตัดสินใจก็คือว่า เรามีความรู้สึกว่า ช่วงแรก golden period ของคนไข้ stroke เนี่ย6 เดือนเนี่ยควรจะได้ทำกายภาพบำบัดอย่างเต็มที่ซึ่งจริงๆแล้ว มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการทำที่บ้าน แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เกิดกรุงเทพคือรถติดมาก สมมุติถ้าเขานัดเรา9 โมง ถ้าเราช้านิดนึงอ่ะสมมติเราช้าไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะหาที่จอดรถได้กว่าจะขึ้นมาที่ทำกายภาพเนี่ยถ้า เลทไป มันก็เหมือนกับเราเสียสมมติเขานัด9 โมงเรามา9 โมงครึ่ง เราไม่สามารถจะทำ9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งได้ เราจะต้องทำ9 โมงครึ่งถึง 10 โมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเสียโอกาส ก็เลยเลือกที่จะมาพักที่นี่ ดีกว่า ถ้าจะคุยกันในเรื่องของค่าใช้จ่าย ถ้าถามปุ๊กว่าไม่ต่างกันกับการที่เราอยู่บ้านกับการที่เรามาอยู่ที่นี่ ครึ่งชั่วโมงเลยไม่ได้หมายถึงว่าบ้านอยู่ราชบุรี
ค่ะ
ปุ๊กหมายถึงว่าถ้าปุ๊กอยู่กรุงเทพแล้วปุ๊กจะต้องไปสมมติไปศิริราช
ใช่ ค่ะ
จากบ้านปุ๊กไปศิริราชเนี่ยสมมติวิ่งรถจริงๆ10 นาที
ค่ะ
แต่ในขณะที่ รถติดครึ่งชั่วโมงหรือ45 นาทีก็อาจจะยังไม่ถึงแล้วกว่าจะวนหาที่จอดรถในโรงพยาบาลแล้วกว่าจะไปถึงกายภาพต้องใช้เวลา เราเลยเลือกที่จะมาที่
ที่นี่ดีกว่า
นี่จะถามว่าเรื่อง ค่าใช้จ่ายลองคิดดูแล้วเนี่ย ถ้าถามเรื่อง รถที่เราจะต้องจ้างแท็กซี่ทุกวัน
อ๋อ
ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำทุกวันวันละ2 ครั้งเช้ากับบ่ายใช่ถามว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นเพราะเราทำไม่ได้มากกว่ามันก็เลยทำให้เราเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายนะ
กายภาพ
แต่ตอนหลังๆก็โอเคพอมันเข้าที่แล้วเขาก็จะ แก้ไขในสิ่งที่เรา ไม่ถูกอธิบายว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย สถานที่ มีสถานที่ร่มรื่นแต่ก็จริงๆแล้วก็คือเหมือนเราได้มาที่อยู่11 เดือนใช่ไหม เหมือนพวกไปพักรีสอร์ทพักกาย พักใจ11 เดือนนะ มันโรคนี้ไม่ใช่พักไม่ใช่กายอย่างเดียวมันก็เรื่องของใจด้วย แล้วมีเสียงเขาเรียกอะไรต้นไม้มีปลา มีน้ำเนี่ยก็ช่วยเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่นี่ support จิตใจได้ดีนะ ถ้าจะถามตรงๆนะ คือเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ได้สู้กันคนเดียว เรามีทีม เรามีเพื่อนเรามีนักกายภาพที่เราบอกปัญหาเราไปแล้วเขาก็จะ สักพักมันจะตามมาด้วย ทางแก้ที่เราเองเนี่ยเราก็เหมือนกับเราก็ศึกษาด้วยตัวเองว่ามันจะเป็นทางนี้ใช่ไหม มันก็ใช่อย่างที่เขาว่าคือทั้งสิ่งที่เราหากับสิ่งที่เขาบอกมันไม่ได้ขัดแย้งกันมันก็เลยไปด้วยกันได้ มันก็มีอุปสรรค มันก็แก้กันไปเป็นวันๆมันแก้ไป แล้วเกิดมันมีอีกมันก็แก้ไปอีกแก้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเราไม่ได้บอกว่า มันไม่ ได้มาเป็นแพ็กเกจที่ถูกที่สำเร็จรูป แต่มีคนช่วยเราแก้ มีคนช่วยเราแก้เราไม่ได้ สู้อยู่คนเดียว
มีอย่างอื่น
อาหาร <laughs> คือโรคนี้เนี่ย ท้องผูกมาแน่เพราะเราไม่ได้มี activity เหมือนกับใช่ไหมช่วงแรกๆนี่โห ยืน นอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ นอนอยู่เตียงอย่างเดียวแล้วก็มากายภาพใช่ไหม มันก็โอ้โหท้องผูกตามประสบการณ์มาก ที่นี่เขาก็มีเริ่มต้นด้วย ผักผลไม้ปั่น มันก็ทำให้เรา สามารถช่วงแรกๆเนี่ยพวกกินยาระบาย ลำบากหน่อย ตอนหลังพอมีอาหารเข้ามาช่วยมีสลัดเข้ามาช่วยมีอะไรเข้ามาช่วยเนี่ยตอนนี้พวกสามารถจะ จัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเอง <laughs> เพราะฉะนั้นอาหารอยากได้อะไรก็ได้ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> ก็บางทีบอกเขาว่าเรื่องเค็มเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องหวานอะไรเนี่ยเขาก็จัดการให้นะบางทีขนมเบรกหวานเพราะว่าปุ๊กก็เริ่มมีน้ำตาลสูงแล้วเหมือนกัน ก็มีการเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงให้เราได้ด้วยก็ถามปุ๊กพอใจในสิ่งที่เขาทำให้คือช่วงแรกๆไม่หลับเพราะว่าโรคของเราความกังวลความเครียดอะไรพวกนี้ ก็ช่วงแรกก็ใช้ยาช่วยตอนหลังๆก็ มันเหมือนมันก็เป็นธรรมชาติของเราก็หลับได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยา เออ <laughs> เขาบอกอยู่ที่นี่สบายดีอยู่ไป
เชียร์ให้อยู่ยาว
เชียร์ให้อยู่ยาวๆมาตรการเยี่ยมของเขาโอเคนะเรื่อง เขาเรียกอะไร
ๆโควิด
โควิด ก็โอเคโอเค ปุ๊กไม่ได้ถามปุ๊ก
ไม่คือหนึ่งว่า
<laughs> บอกไม่ต้องมาเยี่ยมก็ได้ฉันอยู่ที่กินอร่อยไม่ต้องมา แค่นั้น
ไม่ต้องเอาของเข้ามาด้วย
ก็ หลังๆติดที่ <laughs> หาว่างเหมือนกัน <laughs> ปุ๊กก็ยังยืนยันที่คุณหมอพูดนะเรื่อง golden period มาให้เร็ว มาให้เร็วอย่าพักมานานอย่าคิดนานรีบมาทำกายภาพบำบัดเพราะปุ๊กเองปุ๊กก็พอออกจากโรงพยาบาลปุ๊กก็พยายามจะเริ่มเลย แต่อย่างหนึ่งก็คือ แต่ละคน ไม่เหมือนกัน จะคาดหวังว่า คนนี้เขาเฮ้ย2 เดือนเขาเดินได้แล้วนะเขาเก่งขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ย ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับ พยาธิสภาพในสมองที่เราเป็น มีแตกมีตีบเป็นน้อยเป็นมากข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ยมันเกี่ยวเนื่องหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร ดูที่ตัวเราเราพยายามเต็มที่ พอใจทั้งในเรื่องของ กายภาพแล้วก็จิตใจเราก็มีความรู้สึก เราไม่สู้คนเดียวเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว <laughs> พอตอนนี้ติดซีรีส์ <laughs> มีทีวีให้ แล้วก็ Netflix แล้วก็จะมีเพื่อนเม้าท์มอย <laughs> เรื่องเดียวกัน <laughs> ก็ชวนกันป้ายยากันไปเรื่อยๆผู้อยู่ห้องเดียว
อ๋อคุณพี่พัก อยู่ห้องเดี่ยวหรือว่าห้อง อ๋อก็ดูหนัง
ก็มีห้องน้ำในตัวมันก็สะดวกตรงที่เราจะสามารถจะเขาเรียกอะไรนะฝึกตัวเองที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ช่วงแรกๆเนี่ยน้องเขาก็จะ เหมือนกับ ช่วยเราเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยพอหลังๆพอเราเริ่มยืนได้แล้วก็ ทางนักกายภาพเขาก็สอน บางทีเทคนิคบางอย่างที่เราไม่รู้ เราก็มันทำให้เรา ช่วยตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้ ใช้มือที่เรามีข้างที่มีนะให้มีประโยชน์ข้างซ้ายไปช่วยอะไรได้บ้าง ที่เรามีพยาธิสภาพ แล้วก็ช่วยจนกระทั่งเราสอนวิธีการ ใส่เสื้อผ้าจนกระทั่งเราสามารถจะดูแลตัวเองได้จนกระทั่ง เข้าห้องน้ำ อาบน้ำเองแต่งตัวกางเกงตัวเสื้อผ้าใส่เอง ก็ทำให้ทุกอย่าง เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรให้ทำทุกอย่างเลยเพราะเราทำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้มาทำเองได้เหมือน
ตอนนี้ก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ก็เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ เราเหมาะสม อย่างเสื้อกระดุมเล็ก ผู้ใส่ไม่ได้ก็ไม่ใส่ผู้ใส่เสื้อยืดถอดง่ายใส่ง่ายอะไรก็เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเราสิ่งที่เราทำได้ ก็มีมาเรื่อยๆนะก็มีทำบุญมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ ด้วยความที่บุ๊ก <laughs> อาจจะได้ไปหน่อย <laughs> ก็จะไม่ได้ค่อยออกมาเท่าไหร่ แล้วมีอะไรนะคาราโอเกะก็ร้องอ่ะสนุกดีแล้วก็ปุ๊กก็รู้สึกว่าเขามีสันทนาการให้กับ พนักงานด้วยหมายถึงว่ามีร้องคาราโอเกะหรืออะไรเงี้ยก็ดูแลไม่ใช่เขาดูแลคนไข้อย่างเดียวเขาก็ได้ดูแลพนักงานให้มีความสุขด้วยก็จะมีจัด training ให้กับพนักงานด้วย การเขาเรียกอะไรนะการพัฒนาพนักงานมันก็เป็นการช่วยพัฒนา overall ด้วยโดยรวมด้วย ขอบคุณทุกท่านทุกแผนกนะไม่ว่าจะเป็น ห้องครัว <laughs> สองทำต้องเดินด้วยท้อง ห้องครัว ไม่ว่าจะแผนกทำความสะอาดหรือว่าแม้กระทั่ง สวนปุ๊กว่าเขาปรับปรุงตลอดเวลาปุ๊กมาอีกทีอ้าวต้นนี้หายแล้วต้นนั้นมาใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น่ารักมากเนาะมีอาหารที่ว่าตอนช่วงวันอาทิตย์เนี่ย เรียกอะไรปลาอ้วนเพราะเขามีอาหารปลาให้ เด็กๆเลี้ยงปลาด้วย <laughs> นอกจากจะหมายถึงว่า ทำให้คน เขาเรียกอะไรอะ คนป่วยคนที่พักฟื้นมีความสุขญาติมาก็สนุกด้วย ไอ้ช่วงก่อนมีกระต่ายด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีขนม ตรงเนี้ยให้ญาติกินหลานพวกก็ขโมยกิน <laughs> ก็ดูก็ทุกคนก็มีความสุขดี
แสดงว่าที่บ้านก็พอใจที่พี่อยู่นี่
พอใจ ใช่ บอกพี่บุ๊กอยู่ไปเลยอยู่ไป
อืม
อย่างอื่นไม่ต้องกังวล ถ้าถามปุ๊กก็เห็นด้วยเพราะว่า ถ้าปุ๊กไม่โอเคปุ๊กคงไม่อยู่นานขนาด
กี่เดือนนะคะอีกรอบ
11 เดือน ตั้งแต่น่าจะประมาณ15พฤศจิกาปีที่แล้ว จนเดี๋ยวปุ๊กจะกลับมาที่14ตุลาคม คงไม่อยู่นานใช่ไหม <laughs> ได้ happy ใช่หัวเราะทุกวันเลย <laughs> แต่ช่วงแรกๆก็เขาเรียกอะไรนะ จิตใจเราก็ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมเพราะว่าเราเคยทำอะไรได้แล้วเราทำไม่ได้ แต่อยู่ที่นี่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรา อยู่คนเดียว เรามีทีมอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คือพวกไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขา support จิตใจเราในแง่ไหนแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกทิ้งอยู่คนเดียว เขารับฟังแล้วเขาก็พยายามแก้ช่วยกันแก้ ช่วยกันแก้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง คนไข้ก่อนหน้านี้ เขาก็จะปุ๊กเองปุ๊กก็ยังเดินไม่ได้ ก็จะมีลุงโอ้ ตั้งใจนะตั้งใจแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น ขยันนะขยันนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น ทุกคนเหมือนกับเขาเรียกอะไรถึงเขาจะดีขึ้นแล้วเขาก็ยังให้กำลังใจเราเดินดีแล้วเดินอีกเดินอีกอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้สิอย่างนั้นสิเขาก็แนะนำกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ
เพราะว่าก็เป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรามีเพื่อน เรามีทีม <laughs> แม้แต่คนไข้ด้วยกันก็ถือว่าเป็นทีมของเราเหมือนกันนะ <laughs> บางทีบางคนที่เขาสบายเขาไม่รู้หรอกว่า คนไข้สโตรกไม่มีอะไรหาย แต่มันใช้ไม่ได้ มันใช้อย่างเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฝึก เพราะฉะนั้นคนอื่นอาจจะมองว่า เห็นมันมีอะไรหายไปเลยทำไมมันทำไม่ได้แต่คนที่เป็นเหมือนกันอ่ะเขาจะรู้ว่า อะไรเขาจะรู้ว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเนี่ยเราก็เห็นคนอื่นเขาทำ แล้วแบบโหเขาก็ทำได้นี่ว่า แล้วทำไมเราก็ อย่างนึงก็คือมันมีแรงอะถ้าเราฝึกอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ยก็จะแบบ แล้วยังไงคนอื่นเขาเป็นยังไงกันบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นเฮ้ยเขามา2 เดือนแล้วเขาก็เริ่มยืนได้แล้วเนี่ยเอ้ยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราก็เป็นอย่างนั้นมันก็มีกำลังใจมานะ ใช่มันก็ support กันด้านนี้ด้วยก็เชียร์เราด้วยใช่คนไข้จะกลับบ้านก็ยังเชียร์เราเอ้ยเดี๋ยวก็ทำได้เดี๋ยวก็เดินได้เดินดีแล้วที่เดินดีแล้วดีกว่าที่มาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันต้องออกแรงกันหน่อยก็บอก สักตั้งหนึ่งสักตั้งหนึ่ง สักตั้งหนึ่งแล้วก็ อาจจะต้องมีเพื่อนที่เป็นนักกายภาพนี้เขาก็มาเยี่ยมเรา เขาก็บอกว่า ไอ้ท่าเนี่ย เขาให้ทำกี่ทีผู้ก็บอกว่าเขาก็ให้ทำนะ ก็บอกแกทำไปเลย100 วันหนึ่ง100 ที แล้วจะอยู่นอนอยู่เฉยๆหายใจเล่นไปวันๆทำไมโอ้โหโดนมาเต็มหน้าผากเลย hardcore มากคนนี้ซึ่งเข้ามาโอเค100ก็100วะโอ้โห ก็เหนื่อยแต่ก็นะกำลังใจมันมาจากที่ทุกทางโอเคก็อ๋อโอเคพอเริ่มก็เคยบอกเขาว่าเนี่ย ต้องโดนเพื่อนดัน กระแทกมาแบบเนี้ยก็ต้องทำ สักตั้งหนึ่งคืออย่างหนึ่งก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเราก็ไม่รู้คือผู้ก็ต้องบอกตัวเองว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกัน เผื่อใจไว้นิดนึงแต่ก็ ถ้าเราเต็มที่แล้วกระจายแล้วเรามีความรู้สึกก็เต็มที่แล้วแล้วเราจะลบหลู่ใคร เกิดมาอีกทีเนี่ยไอ้สมมติถ้ามีโอกาสอีกทีผมก็ทำได้เท่านี้ <laughs> ก็ทำเต็มที่แล้ว ถึงมันจะเป็นผลเป็นยังไงไม่รู้อะแต่เนี่ยคือเต็มที่แล้วเราได้ทำตามนั่นพออยู่บ้านทีเขาก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่บ้านมันจะขี้เกียจหรือเปล่านะแต่อยู่ที่เนี่ย มีคนดัน มีคนทั้งผลักทั้งดัน
ต้องทำ
ต้องทำ ต้องทำต้องทำใช่พอเห็นยิ่งคนอื่นเขาทำกันแล้วเองจะนอนเล่นหายใจไปวันๆอย่างที่เพื่อนว่าได้ไงไม่ได้ ใช่ ไม่ทุกอย่างโอเคแล้วขออะไรก็ได้ขอชนิดทิชชู่ยังได้เลยอะก็แบบว่าคือใช้ได้มือเดียว อันนี้คุยกันตรงๆใช้ได้มือเดียวถ้าเป็นทิชชู่ม้วนที่มันบางๆมันก็จะทำให้มือเปื้อนถูกปะ
ค่ะ อืม
เวลา
มัน
ทำความสะอาด
อืม
เพราะฉะนั้นปุ๊กก็จะได้ทิชชู่ที่หนาหน่อยเหมาะสมกับความสามารถในการใช้มือเดียวของเราก็ถึงได้บอกขอทิชชู่ก็ได้
อืมอาหารก็ปรับให้เหมาะสม
<laughs> ก็ปรับให้เหมาะสมอยากได้อะไรได้กิน
ได้หมดเลย
<laughs> ผลไม้ปั่นสลัดผัก อะไรโอ้ได้หมดอ่ะ <laughs> ก็มีสั่งไก่มากินแล้ว <laughs> หมายถึงว่าระบบสั่งอาหารก็โอเคแล้วเซเว่นก็ส่งเซเว่นก็ส่งอะไรล่ะอยากกินยังไงก็ได้กินอ่ะพูดง่าย
ค่ะ ก็สะดวกจริงๆก็ไม่ได้ชนบทมากขนาดไม่
ๆไม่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 
ครบ
เรื่องประเด็นนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าไม่ได้ชนบทถึงขนาดว่าอยากกินอะไรแล้วไม่ได้กินอ่ะ
อืม
อยากกินเซเว่นเขาก็มาส่งอยากกินพิซซ่าก็น่าจะมีมั้งแม้กระทั่ง KFC ก็ได้กินก็คือไม่ได้ห่างใช้คำว่าไม่ได้ห่างไกลจากความอยากของเรานะ
บ่อย ค่ะแต่ว่าก็มีความสงบไม่วุ่นวาย
อืมใช่ มีเสียงดังอยู่วันเดียววันที่เขาแห่ งานบวชอ่ะ
นานๆทีเขาไม่ได้บวชบ่อยไม่เป็นไร
ได้บวชไว้
<chuckles>